ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะแสตมป์ไทยเนาะ ก็วันนี้ก็จะมีแสตมป์ประเทศไทย อ่า มาขายให้นะราคาไม่แพง ก็มีมาเป็นคู่ๆเนาะ อ่าสำหรับแสตมป์ไทย ก็วันนี้ก็มีมาเป็นคู่ๆ อันนี้ก็จะมาเป็นเดี่ยวๆ อ่า ก็เดี๋ยวขึ้นภาพชัดๆด้านข้างให้พร้อมกับราคาเนาะ ก็วันนี้มาขายให้ในราคาไม่แพงเหมือนเดิมเนาะ อ่าสำหรับใครที่เสพสะสม อ่า ก็เป็นสถานที่สำคัญสำคัญเนาะ อ่า ก็แสตมป์มันก็จะมี อ่า ที่เขาสร้างมาในวาระต่างๆในสถานที่สำคัญต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้น บาร์โค้ดด้านข้าง พร้อมกับราคาชัดๆให้อีกทีหนึ่งเป็นภาพสไลด์ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็ทักมาเนาะ อ่า เก็บสะสมไว้ดู เก็บสะสมไว้ให้ลูกหลานดูก็ได้ ก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ